สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi ค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ นิกจะพาเพื่อนๆมาทำพะแนงไก่ค่ะ ซึ่งนิกก็เคยทำพะแนงมาแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยทำพะแนงไก่ไหม แต่เคยทำพะแนงหมูนะคะ แต่วันนี้จะเป็นไก่นะคะ นี่ก็หั่นไก่เรียบร้อยค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็มีถั่วค่ะ หั่นลูกเต๋าค่ะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นซอย แล้วก็พริกแกงพะแนงนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีกะทิค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ ใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงค่ะ แล้วเราก็คนพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวพริกแกงกับกะทิก่อนนะคะ สักนิดนึงค่ะ ให้เขาเดือดก่อนค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมกะทิลงไปอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ค่ะ ลงไปเลย อันนี้นิกจะทำ แค่ที่เดียวนะคะ สำหรับที่เดียวนะคะ ก็คือทานได้2ท่านค่ะ เอาจริงๆแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวเนื้อไก่ค่ะ กับกะทิกับพริกแกงก่อนค่ะ จริงๆชื่อเก่านิกนะคะ ก็คือจะชื่ออ้อยนะคะ ก็คือ ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เลยนะคะ เป็นชื่อเล่นนะคะ แต่ด้วยมาทำงานแล้วก็เจอต่างชาติค่ะ เขาเรียกยากนะคะ นิกก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อนิกกี้ค่ะ พอมาอยู่ที่นี่ก็เลยจะติดเรียกตัวเองว่านิกนะคะ แต่ที่เปลี่ยนชื่อช่องก็คือต้องการให้เป็นชื่อที่เพื่อนๆจำง่ายค่ะ พอเริ่มสุกประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องสุกมากนะคะ เติมกะทิลงไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พะแนงก็จะเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ นิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงนี้ก็เบสิกเบสิกนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1ช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ แค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าพริกแกงมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ถ้าความเค็มไม่พอเราเติมได้นะคะ แต่ถ้าเค็มเกินแล้วมันจะแก้ยากค่ะ คือเนื้อไก่สุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ คล้ายๆกันกับเนื้อปลาค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการให้ไก่นุ่ม นี่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆใช้ไก่ส่วนไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยเขาก็จะใส่เป็น มะเขือพวงนะคะ มันก็จะสีสันสวยๆ นี่ก็เลยใช้เป็นถั่วแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ดัดแปลงได้ค่ะ แล้วก็สีสันสวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราชิมดูหน่อยค่ะ ความเค็มได้อีกหน่อยค่ะ เท่ากับช้อนหนึ่งนะคะ ก็แค่นี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าในตัวพริกแกงมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้ค่ะ ใบมะกรูดฝอยค่ะลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เหลือไว้สักนิดหน่อยค่ะ ไว้โรยหน้านะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ ก็จะเหลือไว้นิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ไว้โรยหน้าค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เวลาเราตักเสิร์ฟนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แพนงไก่ไม่ยากเลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็ต่างชาติชอบนะคะ คนไทยก็ชอบค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ คลิปนี้นิกก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดเป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ